สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามาอัปเดตงานให้ดูกันนะครับวันนี้เริ่มต้นกันที่ข้างในนะครับกับ Alphard สามสิบ คันนี้นะครับรถลูกค้าเอาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็จะมีน้ำมันเกียร์กับกรองน้ำมันเกียร์แล้วก็จะมีปะเก็นอ่างเกียร์นะตอนนี้ช่างนะครับหรืออ่างเกียร์ลงมาล้างทำความสะอาดแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับประกอบอ่างเข้าไปแล้วมีลูกปืนล้อหลังด้วยสองชิ้นนะครับลูกปืนแตกพามาดูกันลูกปืนแตกที่ร้านเรานะครับก็จะมีลูกปืนให้ลูกค้าเลือกสองเกรดนะครับก็จะมีเกรด โอ อี เอ็ม นะครับกับเกรดแท้นะถ้าเกรด โอ อี เอ็ม ก็ลูกนึงประมาณ สี่ห้าพัน ถ้าแท้ก็ลูกนึงประมาณหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น นะครับแล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกนะเดี๋ยวไปดูกันข้างหลังต่อนะครับว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง มาต่อกันด้านหลังครับ วันนี้มี ดี ซี ไฟว์ จอดเรียงกันสามคันเลยนะครับเริ่มต้นที่คันนี้นะที่เอาเข้ามาเช็คระบบไฟนะครับตอนนี้ช่างก็ทำแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้พรุ่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วคันนี้มีเปลี่ยนแท่นเครื่องด้วยนะครับเป็นแท่นเครื่องของ Harley นะเราเปลี่ยนไปให้เรียบร้อยแล้วส่วน ดี ซี ไฟว์ คันนี้ครับมีปัญหาเรื่องระบบแอร์เพิ่งเอาเข้ามาเมื่อเช้านะเราตรวจสอบดูเบื้องต้นแล้วนะครับน้ำยาแอร์ไม่มีเดี๋ยวเราจัดการให้นะคันนี้เดี๋ยวรอคิวสักครู่ ส่วนคัน เจ เอส คันนี้ครับที่เอามา overhaul เครื่องทำช่วงล่างชุดใหญ่เลยที่เราเหลือซ่อม rack เมื่อวานเราซ่อม rack เสร็จแล้วนะแล้วเราก็ตั้งศูนย์แบบขึงเอ็นไปให้แล้วนะครับส่วนมาดูในส่วนของงานรถบ้านกันบ้างนะครับก็คันนี้เป็น City พัน Turbo เอาเข้ามาเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตรเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตรเนี่ยเราเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบเปลี่ยนสายพาน timing สายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนกรองทุกๆจุดนะครับรวมถึงของเหลวทั้งหมดด้วยมาดูกันว่าคันนี้มีเศษสายพานเล็กๆนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นสีดำๆแบบนี้นะอันนี้คือเศษสายพานที่มันจุ่มอยู่ในน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้คือบริเวณอ่างน้ำมันเครื่องนะครับแล้วคันนี้ก็จะมีพวกล้างลิ้นปีกผีเสื้อเห็นไหมว่ามันดำๆแบบนี้ มีล้างหัวฉีดนะครับก็คันนี้ชุดใหญ่เลยเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ เอาผ่านสามสิบคันนี้ครับเพิ่งมาเมื่อเช้าก็มีปัญหาเรื่องช่วงล่างเรารื้อโช้คหน้าโช้คหลังออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ตรวจสอบดูแบบนี้เลยว่าเบ้าโช้คลูกปืนเบ้าโช้คทำงานผิดปกติไหม ที่เราตรวจสอบเจอนะครับก็สรุปคันนี้มีเปลี่ยน ลูกหมากปีกนกล่างลูกหมากกันโคลงยางรัดกันโคลงหน้าแล้วก็จะมีดูแลในส่วนของระบบเบรกทำความสะอาดเบรกหน้าใส่จระบีเบรกนะครับก็คันนี้ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับแล้วก็ Honda Jazz G จี เค คันนี้นะเอาเข้ามาทีแรกใส่แท่นเครื่อง ยู อี เท็น มานะครับก็มีปัญหานะเวลาถึงระยะเวลาจุดๆหนึ่งนะครับแท่นเครื่อง ยู อี เท็น จะแตกแบบนี้นะแล้วก็เวลาขับก็จะมีปัญหานะครับก็คันนี้เปลี่ยนแท่นเครื่องของแท้ไปนะครับก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆทุกคนถ้าสนใจจะใช้บริการนะครับวันนี้ช่วงบ่ายเรายังมีคิวว่างอยู่นะก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ